สวัสดีครับพบกับรายการเชฟกระทะหาย by อาจารย์ Ramnarong_Nilgumheang อีกครั้งนะครับเรานี้นะครับเราอยู่ที่ถ้ำเขาบินนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งทริปนี้เป็นทริปที่เราจะพา เอฟ ซี แล้วก็ แฟนเพจทุกท่านนะครับ ได้มาชมนะครับ ความสวยงามของท่านถ้ำที่ติด หนึ่งในอันดับที่มีความสวยงามที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือถ้ำเขาบินจังหวัดราชบุรี ซึ่งถ้ำเขาบินแห่งนี้นะครับ ก็สูงจากระดับน้ำทะเลถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง เมตรนะครับ แล้วก็ปากถ้ำนะครับสูงขึ้นมาถึง ห้า เมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้ำเขาบินนี้นะครับเป็นถ้ำที่มีประวัติแล้วก็มี ตำนานที่ยาวนานนะครับ ซึ่งได้รับการบูรณะนะครับได้รับการสร้าง modify ทางด้านให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับที่โดยองค์การบริหารส่วนตำบลของจังหวัดราชบุรีนั่นเองนะครับ แล้วก็ตำนานของถ้ำเขาบินนะครับ ก็ เขาได้กล่าวไว้นะครับ ว่ามีพ่อค้าชาวจีนนะครับแล่นเรือสำเภามานะครับ แล้วก็มาชน ภูเขานะครับทำให้ภูเขานั้นบิ่นไปเขาก็เลยเรียกว่าถ้ำเขาบินหรือเขาบินนะครับอีกอีกตำนานหนึ่งก็คือเขาก็บอกว่านะครับ บริเวณ ถ้ำที่มี ในบริเวณถ้ำนะครับ ก็จะมีหินงอกหินย้อยที่มีรูปร่างเหมือนนกที่กำลังบินอยู่นะครับเขาก็เลย เรียกว่าเป็นถ้ำเขาบินนะครับ แล้วก็ข้างในบริเวณถ้ำเขาบินนะครับ มีห้องโถงอยู่ทั้งหมดประมาณ แปด ห้องโถงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าชมด้านในนะครับ ว่า แปด ห้องโถงนั้นนะครับ จะมีความสวยสดงดงาม แล้วก็มีความมหัศจรรย์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
แล้วก็ เออที่ที่บอกว่าอยากให้เรา เพราะว่า อาจารย์ สอนมาว่าเรากำลังจะจัดการ story ท่องเที่ยวทำยังไงให้มันยั่งยืน ทีนี้ยังไม่ยังไม่ต้องมาคุยอะไรกันก่อนดีกว่าอยาก